สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปกป้องนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการสัมภาษณ์รอบพอร์ตสำหรับน้องๆปี 69 นะครับ ว่าเราสัมภาษณ์รอบพอร์ตไอทีกันยังไงนะครับ อันดับที่1นะครับ คือผมไม่แนะนำให้โกหกนะ คือคุณต้องตอบตามความจริงนะครับผม อันดับที่2ก็คือว่า เราอะเวลาเราอยู่หน้าห้องสอบใช่ปะเราก็จะแบบ เก่งๆใช่ไหมผมแนะนำให้ค่อยๆดึงเก้าอี้ออกมาครับมันเป็น trick ทีนี้เล่าเรื่องพอร์ตได้ตามใจชอบเลยนะครับ โดยผมแนะนำให้ว่า อันดับแรกอ่ะเราพูดเลยครับอยากพูดอะไรก็พูดเลยก็คือเราไม่จำเป็นต้องรอให้อาจารย์ถามนะครับ แล้วก็เราก็ไล่รายละเอียด detail ของพอร์ตอาจารย์ก็จะถามแค่นั้นนะครับแนะนำโค้ดที่เอาไปใส่หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีโค้ดมีโปรเจกต์สามารถเอาไปใส่ได้แต่ว่าต้องไม่ใช้ AI นะครับหรือว่าใช้ได้แหละ แต่ว่าเราต้องมีเขาเรียกว่าความเข้าใจแล้วก็ knowledge ในด้านพวกนั้นนะครับแล้วไอ้พวก ผมไม่แนะนำให้เรา แล้วแต่คนนะอันนี้ความคิดส่วนตัวคือผมไม่ได้แบบใส่สีเติมแต่งอะ เวลาแบบว่าโอ้จริงๆแล้วผมเข้าพอร์ตมาเพราะอย่างนี้อย่างนี้คือผมก็พูดคือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเหตุผลของเราอะในการเข้าพอร์ตอะ มันคืออะไรเรารู้อยู่แล้วเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปเขียนสคริปต์แบบว่า ให้คำมันสวยหรูก็ได้แล้วก็แค่บอกว่าโอเคผมอยากเข้าเพราะว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอดีที่บ้านผมชอบนะหรือว่าผมชอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอาบอกตรงๆไปเลยครับเพราะว่าผมคิดว่ากรรมการเขาดูออกว่าเราโกหกหรือไม่โกหกนะ ใช่ดังนั้นก็ตอบตรงๆแล้วก็ ถามไปแล้วก็ตอบอย่างตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ ตั้งใจฟังนะครับเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเวลาเราจริงๆเราสามารถพูดผิดได้นะครับก็คือถ้าเกิดพูดผิดกรรมการเขาจะเสริมนะครับแบบโอเคแบบนี้ไม่ใช่นะแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เรารู้จักอันนี้ไหมคือเราไม่จำเป็นต้องตอบว่ารู้จักทุกอย่างนะครับอะไรไม่รู้ก็บอกไม่รู้อันไหนรู้ก็บอกรู้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ